สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็กลับมาพบมาเจอกันอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับในวันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับระบบรางกันในเรื่องของโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินกันนะฮะโดยในวันนี้เนี่ยนะครับผมอยากจะมาอัปเดตกันในส่วนของโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินเนาะซึ่งผมจะมาอัปเดตที่เป็นในส่วนของ Airport Link เนาะที่ให้บริการอยู่ในปัจจุบันช่วงพญาไทสุวรรณภูมิเนี่ยแหละกับในส่วนที่กำลังก่อสร้างในส่วนที่เป็นช่วงของรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินนะฮะโอเคเรามาเริ่มกันในส่วนของ Airport Link กันก่อนละกันเนาะโดยล่าสุดเนี่ยนะครับ ซี พี เนี่ยนะครับซึ่งเป็นผู้ที่ชนะการประมูลในส่วนของผู้ที่จะเป็นผู้ให้บริการรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินล่าสุดในเดือนตุลาคมนี้วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมเนี่ยเนาะก็จะมีการที่ ซี พี เนี่ยจะได้เข้ามาบริหารเป็นวันแรกในส่วนของโครงการรถไฟฟ้า Airport Link หรือคือในส่วนที่เดินรถอยู่ในปัจจุบันนี่แหละนะฮะหลังจากที่ ซี พี เนี่ยเนาะได้มีการเข้ามาบริหารการเดินรถในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะก็จะมีบริษัททางรถไฟแห่งชาติอิตาลีหรือ เอฟ เอส จากประเทศอิตาลีมาเป็นผู้ให้บริการรับจ้างเดินรถแล้วก็ซ่อมบำรุงรับไม้ต่อจากรฟฟทเนาะซึ่งเป็นผู้ให้บริการรถไฟฟ้า Airport Link อยู่ในปัจจุบันนี่แหละนะฮะซึ่งก็จะมีอีกหลายอย่างเลยนะฮะที่หลังจากที่ ซี พี เข้ามาให้บริการให้มาบริหารแทนรฟทแล้วเนี่ยก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะฮะซึ่งก็มีหลายอย่างเลยนะครับอย่างเนี่ยนะครับมีการ rebranding ในส่วนของโครงการมีการเปลี่ยนชื่อ เอ อาร์ แอล แล้วก็มีการปรับโลโก้ให้เข้ากับโครงการรถไฟความเร็วสูงด้วยโดยที่ในช่วงแรกๆของการที่ ซี พี เข้ามาบริหารเนี่ยก็จะมีการเตรียมเงินลงทุนในช่วงแรกอยู่ที่ประมาณ สองพัน ล้านบาทเพื่อที่จะมีการเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็ระบบต่างๆในส่วนของพวกอย่างเช่นระบบเบรกระบบอาณัติสัญญาณอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับแล้วก็รวมถึงการปรับปรุงฮาร์ดแวร์ที่จะทำให้ทันสมัยมากขึ้นด้วยนะฮะอย่างเช่นพวกระบบคอมพิวเตอร์ระบบวิทยุที่ใช้ในการสื่อสารการเดินรถอะไรพวกนี้เนี่ยเนาะเนื่องจากว่าหลังจากที่รถไฟฟ้า Airport Link ที่เปิดให้บริการในปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับตั้งแต่ให้บริการมาเป็นเวลากว่าสิบปีแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับก็ยังจะมีการปรับตกแต่งสถานีมีการติดเครื่องปรับอากาศอะไรพวกนี้ด้วยหลายๆคนก็น่าจะรู้นะว่าสถานีรถไฟฟ้า Airport Link ในปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะปิดทึบเนาะคือมันไม่ได้แบบเปิดโปร่งเหมือนแบบรถไฟฟ้า บี ที เอส แบบปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่ะแล้วก็รวมถึงจะมีการเพิ่มความส่องสว่างของไฟในแต่ละสถานีด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีการดัดแปลงในส่วนของขบวนรถ Airport Link ที่เป็นขบวนรถแบบ Express ให้รองรับผู้โดยสารด้วยมากขึ้นนะฮะเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยมันจะมีอยู่ตู้หนึ่งนะครับของเจ้า Express เนี่ยที่เขาไม่ได้เปิดให้คนทั่วไปเนี่ยได้นั่งเนาะก็คือเขาปิดไม่ให้นั่งนั่นแหละนะฮะโดยการดัดแปลงขบวนรถ Express สี่ขบวนเนี่ยก็จะเป็นการรอซื้อรถขบวนใหม่ที่ใช้เวลาผลิตถึงสองปีอยู่นั่นเองนะฮะโดยตามแผนสำหรับการซื้อขบวนรถใหม่เนี่ยนะครับก็จะมีการซื้อมาพร้อมๆกับตัวขบวนรถไฟความเร็วสูงด้วยเลยนะฮะโดยที่ตัวระบบรถไฟความเร็วสูงในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังมีเอกชนอีกหลายรายเลยนะครับที่มีให้ พิจารณาเยอะนะฮะ อย่างเช่น Siemens Bombardier Alstom Hyundai Hitachi แล้วก็ ซี อาร์ อาร์ ซี นะฮะ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีการปรับปรุงในส่วนของพื้นที่ที่จะจอดรถด้วย ก็จะมีสถานีมักกะสัน สถานีบ้านทับช้างลาดกระบัง แต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยที่จะมีการปรับปรุงพื้นที่จอดรถเนี่ยไม่ได้อยู่ในสัญญาของ ซี พี ที่ได้รับสิทธิ์ในการบริหาร แต่ว่าในส่วนนี้เนี่ย ซี พี ก็จะพยายามเจรจากับการรถไฟเพื่อที่จะขอไปจัดระเบียบทำที่จอดรถใหม่ด้วย เขาก็บอกด้วยนะครับว่าจะมีการปรับปรุงที่จอดรถใหม่พร้อมกับค่าจอดที่ไม่แพงด้วยนะครับ และในส่วนของพนักงานของการเดินรถไฟฟ้า Airport Link ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็จะมีการโอนจากคนที่ขับจากรถ Airport Link เดิมที่อยู่กับรฟฟทเนี่ยโอนไปอยู่ในส่วนของ ซี พี แล้วก็รวมถึงในส่วนที่จะเป็นส่วนที่เปิดรับใหม่ด้วยนะฮะก็อันนี้ก็เป็นในส่วนของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะครับหลังจากที่ ซี พี จะเข้ามาบริหารต่อจากรฟฟทนั่นเองนะฮะอันนี้คือเป็นตามแหล่งข่าวที่เขาได้อธิบายเอาไว้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับจากแหล่งข่าวก็จะเป็นในส่วนของรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินเนาะซึ่งจะเป็นในส่วนที่จะเป็นช่วงที่ก่อสร้างนั่นเองนะฮะในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ยังอยู่ในระหว่างการส่งมอบพื้นที่เนาะซึ่งในส่วนของการส่งมอบพื้นที่เนี่ยล่าสุดมีการแจ้งจากการรถไฟว่าจะมีการส่งมอบพื้นที่ในช่วงของสุวรรณภูมิถึงอู่ตะเภาภายในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะฮะแล้วก็จะไม่เกินในช่วงของเดือนตุลาคมด้วยนะฮะโดยเมื่อได้พื้นที่ก็จะมีการเริ่มก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินทันทีเลยนะฮะโดยจะมีบริษัทอิตาเลียนไทยเนาะซึ่งจะเป็นผู้ที่จะก่อสร้างในส่วนของงานโยธานะฮะแล้วก็บจไชน่าเรลเวย์ก็จะเป็นผู้ก่อสร้างในส่วนของงานระบบรางโดยจะใช้เวลาในการก่อสร้างประมาณห้าปีโดยคาดว่าจะสามารถเปิดให้บริการในช่วงประมาณเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นช่วงของพญาไทถึงดอนเมืองซึ่งในช่วงนี้จะคาดว่าส่งมอบพื้นที่ไม่เกินสี่ปีนะฮะแล้วก็ตามแผนคาดว่าจะเปิดให้บริการช่วงดอนเมืองถึงพญาไทประมาณราวเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับก็อันนี้ก็เป็นข่าวทั้งหมดเนาะสำหรับในส่วนของโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินกับ Airport Link นะฮะก็ถ้ามีข่าวอะไรเพิ่มเติมที่อัปเดตเพิ่มผมก็จะนำอัปเดตให้ผู้ชมได้ทราบอีกในอนาคตเนาะขอบคุณท่านผู้ชมนะครับสำหรับในการติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ